สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง koikoi chosenbrand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ Chanel เอาไอเทมน่ารักน่ารักเด็ดๆ มา Review ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็มาสะพายให้ดู มาใส่ของให้ดูว่าใช้งานจริงเป็นยังไงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบใน Chanel หรือว่ากำลังตัดสินใจซื้อสินค้าสักชิ้นหนึ่งอยู่ของแบรนด์นี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก้อยก็มาด้วยไอเทมสุดเก๋ นั่นก็คือชิ้นนี้ค่ะ เป็น Lipstick case นะคะ แต่ว่ามาเป็นความสร้อย เป็นแบบเหมือนเหมือน necklace นะคะ เป็นสร้อย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ Classic นะคะ เป็น classic chain ของ Chanel อะไหล่ light gold แต่ว่าความเงาอร่ามของของชิ้นนี้คือเวลาสะพายปุ๊บมันทำให้เหมือนกับแบบเปล่งออกมาเลย มีความแบบโดดเด้ง มีความ complete look เวลาแต่งตัวนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้จะเป็นหนังคาเวียนะ คือรุ่นนี้เขาจะทำออกมามีทั้ง lambskin และคาเวียนะคะ แต่ว่าที่ก้อยได้มาเนี่ยจะเป็นคาเวียที่มีความ shiny glossy caviar นะคะ ซึ่งตัวจริงเขาจะเงามันมาก เวลาเวลาห้อยจริงมันก็เลยแบบจะ complete look นะคะ แล้วก็detail เนี่ยตรงนี้ก็จะมีคำสลัก ซี ซี ด้วยนะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นคาเวียทั้งหมดเลย แล้วก็เปิดอย่างนี้นะคะ ตรงด้านบนจะมีกระจกนะคะ ก็ก็สมเหตุสมผลเวลาแบบเอา Lipstick ขึ้นมาทาก็ส่องกระจกได้นะคะ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะบุด้วยหนังสีเบอร์กันดีทั้งหมดรวมถึงด้านในนะคะ ถึงแม้จะเป็นแบบ accessory นะ แต่ว่าเขาก็ยังมี holo sticker อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงนิ้วชี้เนี่ยจะสลักนะคะเอ่อพิมพ์เป็นตัวหนังสือสีทองว่า Chanel นะ ส่วนอีกด้านอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ลึกๆ ลึกๆ ตรงนี้จะแวบๆเนี่ยจะเขียนพิมพ์ไว้ว่า made in France นะคะ ชิ้นนี้ made in France แล้วเวลาใส่ลิปนะ เราก็ใส่ของ Chanel ลงไปนะคะเขาจะได้แบบควรค่ากันจริงๆ ลิปอื่นก็ได้นะ แต่ว่าที่ก้อยลองเนี่ยจะได้เอ่อ แม็ก Lipstick นะคะ แต่ว่าที่ควรค่ามันต้องเป็น Chanel แล้วก็ปิดก็ปิดง่ายๆเลยนะ คือ คือก้อยมองว่าชิ้นนี้เป็นแบบ คือถือว่าไอเทมเป็นไอเทมที่คุ้มค่านะคะ ราคาในช็อปจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย จริงๆก็คือเขาขึ้นราคานะ แต่ก่อนก็จะอยู่ที่ประมาณแบบหลักสี่ต้นๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือเพิ่มมาเป็นสี่หก ทำไมถึงมองว่าคุ้ม เพราะหนึ่งคุณได้สร้อย เป็นเป็นสร้อยที่เอาไว้ complete look ได้ความหนังคาเวียนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น classic piece เป็น collector piece เอาไว้สะสมได้เลย ที่บอกว่าคุ้มเพราะว่าคือตัวเนี้ยพอเขาทำออกมาแล้วมันเป็น collector piece คนก็คือเก็บกันเนี่ยเขาก็ทำรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยเป็นเรซินแต่มันจะอ้วนๆนะ ชิ้นเนี้ยเจ็ดหมื่น up แพง <laughs> แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่แบบคุณดิวสะพายนะคะ ชิ้นนี้ทรงแบบเมื่อกี้แต่ใส่ความเป็นแบบคริสตัลลงไปนะคะ ชิ้นนี้ราคาแสนหนึ่งสองห้าร้อยแพงกว่า Wallet on Chain อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือชิ้นนี้คือราคาเบาแบบสมเหตุสมผลไปเลยนะ แล้วก็แบบได้ความเก๋เดี๋ยวก็จะสะพายให้ดูว่าแบบ คล้องแล้วคือมันเนี่ยขนาดนั่งอยู่นะ มันอล่ามมากเพื่อนๆขนาดไฟห้องก้อยคือเป็นไฟธรรมดานะคะ คือเขาทำอะไรได้ดีเนี่ย มันก็จะแบบ complete look เลย แค่แต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนนะคะ เขาก็จะแบบช่วยทำให้เราเก๋ขึ้นมาทันทีดูแบบ ดูแบบไม่ตั้งใจแบบไม่ไม่ไม่ตั้งใจเก๋แต่เผอิญว่าเป็นคนเก๋ อืม ก็แบบมันก็เหมาะนะสำหรับชีวิตมินิมอลอะไรเงี้ยอย่างบางคนเนี่ยก็คือพกแค่กระเป๋าสตางค์กับกุญแจรถออกจากบ้าน แล้วถ้าเป็นคนปากแห้งทำยังไง แล้วก็สะพายชิ้นนี้ไปนะคะ ปากแห้งเพราะก้อยอะจริงๆเลยเป็นคนปากแห้งต้องพก Lipstick ลิปมันตลอดเวลาทุกวันนะคะ ชิ้นนี้ก็จะแบบขาดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเออแบบใช้กระเป๋าใบเล็กเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์แบบนี้อยู่นะคะเออถ้าทำอย่างอื่นก็ว่ามันไม่ไม่เก๋แล้วแหละ แบบสะพายข้างมันมันไม่ได้นะ มันต้องเป็นแบบโซ่แบบว่าเป็นสร้อยเท่านั้น เนี่ยอันนี้คือเก๋สุด ก็ถ้าเพื่อนๆไปช็อปตอนนี้นะคะ ก็จะเจอเป็นสีแดง lambskin นะคะ กับสีดำแรม lambskin เห็นโชว์อยู่ที่พารากอนนะ อืม ก็วันนี้จบแล้วนะคะ เอาไอเทมเก๋ๆสำหรับคนเก๋ๆมา Review ให้ดูถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามที่ IG ชื่อเหมือน YouTube อันนี้เลยนะ ก้อยๆขีดล่าง Chosen Brand นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกช่องทางหนึ่งในการสอบถามพูดคุยก็คือ Line at Chanel ขีดด้านล่าง Chosen วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ